โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนฮะ ขอต้อนรับกลับสู่การแข่งขัน StarCraft ครับ กับ Dreamhack Last Chance นะในเกมที่ 2 ฮะ ระหว่าง Solar และ Cure ครับผม อยู่กับผม Pingac โอเค ระหว่างรอโหลดเกมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ทางการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็พูดคุยกันในคอมเมนต์ครับผม รวมถึงท่านที่ DONATION มาทั้งจากผ่านทางแฟนเพจหลังไมค์นู่นนี่นั่น แล้วก็การสมัครสมาชิกใน YouTube ฮะ ด้วยกำลังทรัพย์ก็ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ท่านที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ สนับสนุนผ่านทางของกิน ฟอร์กีไก่ทอดตลาดน้อยฮะ Robinhood LINE MAN ก็ ขอบคุณมากครับ โอเค เรามาอยู่กันในเกมที่ 2 นะฮะ เป็นซีรีส์แบบ Best of Five ครับ Solar ตามอยู่ 1 เกมฮะ Cure นำไปก่อนครับผม เขาเรียกว่าปิดเกมแรกมาอย่างเดือดๆเลยนะ จาก Ghost unit ปิดเกม Ghost กับ Lurker ตามนั้น มารอดูเกม 2 กันครับ ใน map Blackburn นะฮะ Blackburn map ก็จุดสังเกตนะครับ จะเกิดกันที่มุมด้านล่างแล้วก็ expand ขึ้นไปด้านบนนะครับผม ซึ่งในช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะมี wall วางขวางกันอยู่มันต้องเดินอ้อมบนกันไปฮะ ก็ต้องมาดูว่าถ้าเป็น Terran เนี่ยจะเล่น Reaper หรือเปล่า เพราะ Cure เปิดเกมน่าสนใจคือเกมแรกเขารู้สึกจะเป็น First Marine อ่ะไม่ได้ First Reaper มา เนาะทั้งฝั่ง Solar ก็ Fast Expand เหมือนเดิมครับผม ก็ เขาเรียกว่า เน้น Eco เน้นการเงินเน้นฟาร์มฮะ ซึ่ง Zerg ก็ต้องเล่นอย่างนี้ครับ ความได้เปรียบของ Zerg เลยหนึ่งคือ Tumor ฮะ Creep Tumor ก็คือเจ้าสีม่วงๆใน map นี่แหละครับ มันเพิ่ม Mobility ให้กับ unit ฮะแล้วก็ Hatchery ครับ ยิ่ง Hatchery เยอะมากขึ้นเท่าไหร่ครับ การ Mass Unit ของเขาก็จะเร็วขึ้นเท่านั้น แล้วก็รวมถึง Income ด้วยครับ ว่าวางตรงแนว Mineral Line Expand ไปได้กี่ base เป็น Marine ว่ะ ก็ยังไม่เล่น Reaper นะ Cure เลือกเป็น Marine อยู่ครับ ทางฝั่ง Solar ก็นะครับ1 Hatch 1 แก๊ส1 pool แล้วก็เดี๋ยวพอ pool เสร็จก็ขึ้น Queen Zergling ฮะ มาป้องกันบ้านครับ เป็น Build Order ที่ Defensive ฮะ ก็เลย safe play ไปก่อน เล่นแบบ Passive ไปครับ ต้นเกม ก็จะเป็น Terran แต่ Terran ด้วยนิสัยของ เผ่าเขาเนี่ย หรือว่า เขาเรียกว่ารับและค่อยรุกสังเกตไว้นะฮะ เขาจะรับเหนียวก่อน กันเจอ Zergling Rush เจอ Rush Hatchery อะไรอย่างนี้ครับ แต่ไม่ wall นะ รอบนี้ทางฝั่ง Cure ก็ไม่ได้วาง wall map มันค่อนข้างไกลกันฮะ ต้องดู map ด้วยนิดนึงครับ จะมา Proxy Hatch ก็ไม่ง่ายเหมือนกันครับแบบนี้ แล้วก็เลือกเป็น Hellion เดียว แล้วก็ Rush ไปขึ้น Starport เลยครับ คือปกติเขาจะขึ้น Reactor เนาะ แล้วก็สลับ tech มาเป็น Double Hellion แต่นี่ไม่ฮะ ก็เป็น Double Marine ครับ แล้วก็ขึ้น Starport น่าจะเป็น Medivac นะ ผมว่าเล่น Medivac หรือเปล่า หรืออาจจะเอา Viking มาก่อน First Viking แล้วก็เอา Medivac มา ต้องรอดูครับ Medivac เลย โอเค โอเค Medivac มาพร้อมกับ Orbital Command เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็มี2 base ครับ แล้ว Solar ก็ไป3 base แล้วฮะ3 Hatchery ครับ ปกติเจอ Zerg ก็จะค่อมๆ อย่างนี้ตลอดแหละฮะเรียกว่าจะ expand ไวกว่าอยู่นิดนึงครับสำหรับแนวทางการเล่นของ Zerg เนี่ย ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นก็คือการ predict tech ครับ แล้วก็เขาเรียกว่าสับ tech ให้ไว อาศัยการฟาร์มที่เร็วกว่า unit ที่ถูกกว่า แล้วก็สับ tech สู้ สับ tech สู้ฮะ แล้วถ้า micro unit ได้แบบ 100%เนี่ย เรียกว่าทรงพลังมากครับ มันจะมี combo ให้เล่นเยอะมากๆเลยฮะ Zerg แต่นั่นแหละ tech ต้องถูกทาง หรือเขาเรียกว่าเปลี่ยนแผนให้ไวครับ โอเค drop มารอบนี้ฮะ ไม่ได้น้ำได้เนื้อสักเท่าไหร่ครับผม ทางฝั่ง Solar มาดักได้สวย แต่ก็มี3 Hellion ตรงนี้ เข้าไปก็โอ้ ได้ถึงแนว mineral line เลยครับ โอ้ สวยงามครับ รอบนี้ฮะ ปาดไปได้3ตัวครับผมเคียว ก็ worker drop มานะ แต่ supply ก็ไม่ได้ drop อะไรมากฮะ ดึง supply กลับมาแล้วครับ Solar เพราะว่า3 Hatchery ยังไง income มันนำอยู่แล้ว และจังหวะนี้เห็น Medivac ครับ ก็เลย Spore Crawler ครับ มาดักไว้ก่อน แล้วก็2 Reactor ของทั้งฝั่ง Cure ฮะ แกจะ mass Marine ยับยับเลยเหรอ น่าจะนะ ผมว่าน่าจะเป็นแบบ Massive Marine เพราะว่า Stim Pack มารอแล้ว เดี๋ยวน่าจะมี Stim Pack กับ Shield โอเค มา drop หน้าบ้านครับ พอเจอ Zergling กรูนเข้ามาก็ pick up ครับ หลบไปก่อนทางฝั่ง Cure นั่นไงจริงๆด้วยครับ mass up Marine มารัวๆ แล้วก็ Hellion เข้าไม่ได้ครับผม ผมกำลังดูว่า Solar แกจะไปทางไหน ยังเลือกอยู่มาและ Baneling พูดปุ๊บมาเลย คือมันจะมี Roach Baneling Lurker หรือว่า air unit Muta อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่คือ Zerg ปกติแหละคือเขาต้องดู tech ก่อนว่าแบบเฮ้ยทางนู้นเขาจะมาถ้าสายภาคพื้นดินเนี่ยเอ้ย Baneling ได้ ถ้าไม่มี Marauder ถ้าไม่มี Marauder ที่มี Concussive Shot Baneling ได้ แล้วก็ไม่ใช่ Air Unit อย่างเงี้ยครับ Baneling Roach Ravager เล่นได้ คือจะ Ravager เจอ Air Unit ก็ได้อยู่เพราะมันโดนแอร์ด้วยนะจริงๆ แต่เงื่อนไขมันค่อนข้างเยอะกว่าครับบางทีมันอาจต้องอาศัย Infest อาศัย Viper อะไรอย่างงี้ครับ ในการลด Mobility ของ Air Unit แต่ถ้าเป็นพวกทหารอย่างเงี้ยพวกทหารยิงอย่างเงี้ย Baneling ได้ฮะ โอเค พยายามจะมาป่วนครับคิว โอ้ ได้น้ำได้เนื้อได้ Queen ไหมได้ Queen ด้วยว่ะโอ้โหอาศัย tech ครับ แล้วก็น่าจะได้ hatchery หรือเปล่า เอ้าแตกเฉย Solar โอ้ my god แล้วก็ดึงมาสู้กันตรงแนว mineral line ครับ Queen เก็บ Medivac ไปได้1ลำฮะก็ pick up กลับขึ้นมาได้ แต่แผลใหญ่นะครับ Solar ครับรอบนี้ฮะ แล้วก็ต่อเลย supply drop มา104ครับ unit loss พุ่งไป1,500ฮะ นี่ฮะ ถึงบอกว่าแผลใหญ่มากๆ โอ้ ตัดสินใจขึ้น tech 2ช้าไปนิดนึงอ่ะผมว่า เขาเรียกว่ายังเลือกไม่ถูก แล้วก็เนี่ยมันเน้น expand ครับ แล้วยังไงเอ่ยฮะ ฐาน expand ที่ใหม่ที่สุดการป้องกันจะด้อยที่สุด <laughs> ตามสภาพ แล้วก็ขอ hatch ไหมโอ้ยแล้วสวยครับ นี่ฮะ Baneling ครับ มันก็เข้าไม่ถึงฮะ เพราะว่าดึงกันมาสู้หลังแนว mineral line แบบนี้ครับ ชอบเลยแล้วก็ได้ไปอีก base หนึ่งฮะ บุก2 base พร้อมกันทำได้ดีครับ ทางฝั่งคิวฮัมเพราะว่าทางฝั่ง Solar ต้องกระจายกำลังกลับไปกันครับ แล้วก็น่าจะเสีย hatch แล้วก็มอบเลยนะ ถ้าเสีย hatch นี่คือมอบแล้วนะ เอาละ supply drop มา 98 ครับ เสีย Queen ไปอีกฮะ โอ้ย กลับมายากแล้วครับ Solar เสียโดรนไปอีก 15 ฮะ GG ครับผม คิวนำไป 2-0 กำลังจะแบบ predict tech predict tech เฮ้ย Baneling มาดีแต่มาช้า ไม่ทัน คือกลับกันอ่ะคิวเขาแบบชัดเจนฮะเขาชัดเจนตั้งแต่แบบผมเห็นตั้งแต่สร้าง3 barrack ป่ะ2 barrack 3 barrack แล้วก็ reactor รัวๆ คือไม่ขึ้น tech lab เลย reactor แล้วก็ up stimpak คือมันชัดแล้วอะว่าโอเคเขาเลือก Marine นะ ซึ่งทางฝั่ง Solar ก็แก้ tech แล้วครับ แต่มันเหมือนมันไม่ทันฮะ Baneling มันออกมาไม่ทันใช้ มีลูกไม่ทันใช้ จบไป ไปรอกันเกม 3 แล้วจะเป็น match point ด้วยของทางฝั่ง Cure ครับในคู่หน้านะ ในเกมหน้า ต้องมาดูนะ Solar จะ ตีตื้นกลับขึ้นมาได้หรือเปล่าครับ โอ้ทัวร์นี้ทำไม Terran มันเข้มกันเหลือเกิน โอเค แล้วเจอกันเกม 3 ครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะสำหรับ subscribe กดไลค์กดแชร์ฮะ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็รบกวนฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันได้ฮะ แล้วเจอกัน